จังหวัดพะเยาขอต้อนรับ ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นายประภาสบุญยินดี และขอต้อนรับข้าราชการพัฒนาชุมชนจากเจ็ดจังหวัดภาคเหนือทุกท่าน จังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบสอง ของประเทศไทย มีประชากร สี่แสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ คน แยกเป็น ชาย สองแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยเก้า คน หญิง สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบเอ็ด คน ประกอบไปด้วย เก้า อำเภอ หกสิบแปด ตำบล แปดร้อยแปดสิบแปด หมู่บ้านชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา มีอัตรากำลังตามกรอบอัตรากำลัง จำนวน หกสิบสอง ตำแหน่ง แต่มีบุคลากรปฏิบัติงานจริง หกสิบแปด คน ทั้งนี้มีข้าราชการจากสังกัดจังหวัดอื่น มาปฏิบัติหน้าที่จำนวน หก คน หนึ่ง กลุ่มองค์กรพลังมวลชน ได้แก่ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนที่ได้รับค่าตอบแทน จำนวน หกสิบ ตำบล หนึ่งร้อยสอง คน คณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้าน จำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบสี่ คน คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบล จำนวน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก คน คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ จำนวน สองร้อยยี่สิบเก้า คน คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัด จำนวน สามสิบเจ็ด คน ชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา สมาชิก หนึ่งร้อยสามสิบหก คน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน สามร้อยยี่สิบ หมู่บ้าน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ยี่สิบเก้า หมู่บ้าน ผู้ประกอบการโอท็อป ห้าร้อยหก ราย เก้าร้อยสิบห้า ผลิตภัณฑ์ กองทุนพัฒนาเด็ก แปดแสนแปดหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท สถาบันการจัดการเงินทุนชุมชนจำนวน สี่ แห่ง กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง แปดร้อยสิบแปด กองทุน เครือข่ายปปช.ระดับจังหวัด สี่ คณะ สิบแปด คน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต สามร้อยสิบห้ากลุ่ม เงินออม หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท สมาชิก สามหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คน สอง ผลการจัดเก็บข้อมูลจปฐ.ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวนตัวชี้วัดที่ไม่บรรลุ สิบเก้า ตัวชี้วัด รายได้เฉลี่ย ห้าหมื่นหกร้อยหกสิบเอ็ด บาทต่อคนต่อปี จำนวนครัวเรือนยากจน สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ครัวเรือน ผลการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน กชช สองค ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน เก้า อำเภอ หกสิบแปด ตำบล เจ็ดร้อยแปดสิบห้า หมู่บ้าน ได้จัดระดับการพัฒนาหมู่บ้านของจังหวัดพะเยาดังนี้ เร่งพัฒนาอันดับหนึ่ง ไม่มีจำนวนหมู่บ้าน เร่งพัฒนาอันดับสอง จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ หมู่บ้าน เร่งพัฒนาอันดับสาม จำนวน หกร้อยสามสิบห้า หมู่บ้าน ลำดับปัญหาที่ควรได้รับการแก้ไข ห้า ลำดับแรกคือ หนึ่ง การกีฬา มีปัญหาจำนวน สี่ร้อยหกสิบเจ็ด หมู่บ้าน สอง น้ำกินมีปัญหา จำนวน สี่ร้อยเก้า หมู่บ้าน สาม การเรียนรู้โดยชุมชน มีปัญหาจำนวน สามร้อยเก้าสิบห้า หมู่บ้าน สี่ คุณภาพของน้ำมีปัญหาจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หมู่บ้าน ห้า การเข้าถึงแหล่งทุนจำนวน สองร้อยสี่สิบแปด หมู่บ้าน กิจกรรมที่จังหวัดพะเยาได้ดำเนินการตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้า มีดังนี้ หนึ่ง งานเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี กรมการพัฒนาชุมชน เช่น งานสตรีสากล อชรวมพลังอาสาพัฒนาชุมชน เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบสาม ปี โอท็อปวัฒนธรรมล้ำลึก ภูมิปัญญาไหว้สาพ่อขุนงำเมือง สัมมนาข้าราชการพัฒนาชุมชน การมุ่งสู่คุณภาพการพัฒนาชุมชน บนเส้นทางปีที่ ห้าสิบ กรมการพัฒนาชุมชน ประชุมชี้แจงเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ การบริหารและการจัดเก็บข้อมูลจปฐ.ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สอง งานช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เป็นงานตามภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชน ได้แก่ การบริจาคน้ำดื่ม สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ขวด บริจาคเงินสด หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สาม งานขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้มีการจัดประชาสัมพันธ์หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดทำเว็บไซต์จำนวน ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน และการตรวจเยี่ยมชุมชนยามบ่าย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นายไมตรีอินทุสุด เป็นประจำทุกเดือน สี่ งานโอท็อปจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดจำนวน ห้า ครั้ง ได้แก่ งานโอท็อปเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา งานโอท็อปรวมใจช่วยภัยน้ำท่วม งานเทศกาลปีใหม่ งานศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมี งานโอท็อปวัฒนธรรมล้ำลึกภูมิปัญญาไหว้สาพ่อขุนงำเมือง ผลจากการจำหน่ายภาพรวมสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดพะเยา ได้ประมาณการเป็นเงิน หกร้อยสามสิบเจ็ดล้านห้าแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ผลจากการจำหน่ายเป็นเงิน สามร้อยสามสิบเจ็ดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดเก้าสอง งานสนับสนุนเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ตามภารกิจที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยามอบหมาย หนึ่ง โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบ เอ บี ซี สอง โครงการชุมชนยามบ่าย หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง สาม โครงการตรวจเยี่ยมกองทุนแม่ของแผ่นดิน งานจัดเก็บข้อมูลจปฐ.ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวนครัวเรือนเป้าหมาย เก้าหมื่นสามพันแปดร้อยสี่ ครัวเรือน ลดลงจากปีที่แล้ว ห้าจุดสามห้า งานแก้ไขความยากจนแบบบูรณาการ จำนวนครัวเรือนเป้าหมายที่มีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่นสามพัน บาท จำนวน สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ครัวเรือน งานตามตัวชี้วัดคำรับรองปฏิบัติราชการ จังหวัด หรือกลุ่มจังหวัด รายได้จากการจำหน่ายสินค้าโอท็อป เป้าหมาย ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท การแก้ไขปัญหาครัวเรือนยากจนที่ตกเกณฑ์จปฐ.เป้าหมาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ครัวเรือน ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สนับสนุนการดำเนินงานจำนวน หนึ่งล้านห้าแสน บาท ผลการดำเนินงานนโยบายสำคัญ การตรวจสุขภาวะกองทุนแม่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กองทุน โครงการ แปดสิบ พรรษา บูชาพระคุณ แปดสิบ กองทุน สู่ศูนย์เรียนรู้ แปดสิบ ครูเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับงบประมาณ ห้าแสน บาท โดยมีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้จำนวน แปดสิบ แห่ง การลงทะเบียนเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จังหวัดพะเยามีฐานข้อมูลสตรีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่ มื่นสี่พันหกสิบห้า คน ในส่วนของพัฒนาชุมชนดำเนินการ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน ขณะนี้ได้ลงทะเบียนแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดศูนย์สอง ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผลการเบิกจ่ายงบประมาณ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับงบประมาณในงบบริหาร สามล้าน หกแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท งบยุทธศาสตร์ เจ็ดล้านสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก บาท คิดเป็นร้อยละในการเบิกจ่าย สามสิบจุดเจ็ดแปด